นั่นไม่ใช่ดาว แต่ทุกคนเรียกมันว่าดาวตก คืนหนึ่งในป่าเงียบ ลิลลี่นั่งมองฟ้า ดาวเต็มท้องฟ้าแต่นิ่งสนิท เหมือนไม่มีอะไรจะเกิดขึ้น แล้วทันใดนั้น ความมืดก็ถูกฉีกออก แสงเส้นบางๆ วาบขึ้นกลางฟ้า เร็วมาก และหายไปในพริบตา มันไม่ใช่ดาวที่หล่นจากฟ้า แต่มันคือเศษหินเล็กๆ จากอวกาศ ที่เดินทางมาไกลมหาศาล เมื่อมันพุ่งเข้าสู่โลก มันต้องฝ่าอากาศด้วยความเร็วสูง แรงเสียดทานทำให้มันสว่างวาบ สวยงาม แต่มีชีวิตแค่เสี้ยววินาที หนึ่งดวง แล้วอีกดวง ก่อนที่ท้องฟ้าจะเต็มไปด้วยฝนดาวตก ลิลลี่ไม่ขยับ ไม่เห่า แค่นั่งมองอย่างตั้งใจ เพราะบางความงามไม่ได้เกิดมาเพื่อให้เราขอพร แต่เกิดมาเพื่อเตือนว่า จักรวาลรอบตัวเรายังคงเคลื่อนไหวอยู่เสมอ